สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็มาเจอกันในช่วง วันศุกร์นะครับ ก็วัน สุดท้ายของการทำงานสำหรับคนที่ทำงานในช่วงจันทร์ถึงศุกร์นะครับ สำหรับวันนี้ก็ มาเช็คสภาพ ฝนกันนะครับ ก็วันสองวันนี้นะครับที่ผ่านมาก็ฝนเริ่มที่จะลดลงในหลายๆพื้นที่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะก็คือ วันที่ สิบสอง สิงหาเป็นต้นไปจะเริ่มมีฝนนะครับ แต่ว่า อย่างไรก็ตามวันนี้ในหลายพื้นที่ก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ หลายจังหวัดยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นก็ยังต้องเฝ้าระวังกันต่อนะครับในส่วนของพื้นที่จังหวัดที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ ซึ่งถ้าเช็คลักษณะสภาพอากาศในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าบางพื้นที่ของประเทศไทยยังมีเมฆ กลุ่มเมฆฝนปกคลุมนะครับ อย่างเช่นแถวอีสานตอนบนนะครับ แถวอีสานตอนบนก็ยังตรวจเจอกลุ่มเมฆฝน แล้วก็มีแนวโน้มที่จะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในช่วงสายนะครับ ในขณะเดียวกันเช่นเดียวกันกับภาคตะวันออกนะครับ ก็ยังมีกลุ่มในส่วนของกลุ่มเมฆนะครับ ที่กำลังก่อตัวอยู่นะครับนี่นะครับ ก็เจอกลุ่มเมฆฝนก่อตัวอยู่แถวภาคตะวันออก แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ แล้วก็ในส่วนของภาคใต้ก็เริ่มที่จะมีการก่อตัวในช่วงสายๆนะครับ รวมทั้งภาคเหนือบางส่วนนะครับ นี่คือลักษณะสภาพอากาศโดยทั่วไปในช่วงเช้านี้นะครับ แล้วก็เมื่อเช็คในส่วนของเรดาร์ฝนก็ <coughs> ขออภัยนะครับ <coughs> ก็ตรวจเจอกลุ่มฝนที่นี่นะครับ แถว ภาคอีสานตอนบนนะครับ เป็นกลุ่มฝนที่หนักนะครับ ที่ ตอนนี้ตกอยู่แถวฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเราสปป.ลาวนะครับ ซึ่งก็สองสามวันที่ผ่านมาก็มีข่าวในส่วนของพี่น้องที่อยู่ทางเวียงจันทร์นะครับก็เกิดน้ำท่วมหนักเหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่า ฝนตกหนักแช่ต่อเนื่องมาเช่นเดียวกับประเทศไทยตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงเก้าสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ถ้าดูลักษณะตอนนี้ก็จะเห็นนะว่าแถวประเทศไทยภาคอีสานตอนบนนะครับ โซนบึงกาฬโซนสกลนครนะครับ มีฝนนะครับ ซึ่งเป็นฝนที่เชื่อมโยงกับฝนที่ประเทศเพื่อนบ้านคือสปป.ลาวนะครับ ก็เฝ้าระวังนะครับในโซนนี้เนื่องจากว่า เกิดฝนหนักตกหนักต่อเนื่องมาหลายวันแล้วนะครับ ในช่วงหนึ่งถึงเก้า สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นบึงกาฬ นครพนม สกลนครนะครับ โซนนี้นะครับและเช้านี้ก็ยังตกต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เฝ้าระวังนะครับ น้ำแม่น้ำโขงก็หลายพื้นที่ก็ใกล้จะล้นตลิ่งแล้วนะครับ ในขณะเดียวกันในโซนนี้นะครับ โซนภาคตะวันออกนะครับ ตามที่ตรวจเจอฝนเมื่อกี้ก็จังหวัดตราดนะครับ ก็เฝ้าระวังในส่วนของฝนตกนะครับ ในช่วงเนี่ยช่วงเช้าตรู่ที่ผ่านมาก็มีฝนนะครับ ตราดกับจันทบุรีนะครับ ก็ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกต่อเนื่องได้อีกในวันนี้นะครับ ก็เฝ้าระวังนะครับ ในส่วนของภาคเหนือในช่วงเช้าก็ไม่ตรวจเจอกลุ่มฝนแล้วนะครับ แล้วก็แถวภาคกลางก็เจอแถวสวนผึ้งราชบุรีบางส่วน แล้วก็ นี่นะครับภาคใต้ก็ยังมีแนวโน้มที่จะเกิดฝนตกหนักได้ในวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็มีกลุ่มฝนอยู่แถวอำเภอสิเกาจังหวัดตรังนะครับแล้วก็ในโซนนี้นะครับ ระนองพังงากระบี่ภูเก็ตก็ยังคงต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักต่อเนื่องในวันนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูในส่วนของการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งเตือนทั่วประเทศนะครับ มีฝนตกหนักบางพื้นที่นะครับ โดยส่วนใหญ่ฝนก็จะเริ่มลดลงจาก สองสาม วันก่อนนะครับแล้วก็พรุ่งนี้จะเริ่มกลับมาหนักอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ถือว่าได้หยุดหายใจหยุดพักหายใจในส่วนของพื้นที่ที่ฝนตกหนักนะครับแต่ว่าก็มีหลายจังหวัดที่ยังไม่มีฝนเลยและและก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงภัยแล้งในช่วงปีนี้นะครับ แถวโคราชแถว ชัยภูมิลงมาโซนนั้นนะครับขอนแก่นบางส่วนก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนแรง สำหรับวันนี้นะครับภาคเหนือฝนฟ้าคะนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับโดยจังหวัดเหล่านี้เฝ้าระวังฝนตกหนักนะครับก็ แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ เชียงรายพะเยาน่านและตากนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้ฝนน้อยนะถือว่าฝนน้อยสุดในรอบเดือนนะครับก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ แต่ก็อาจจะมีฝนตกหนักได้ในจังหวัดต่อไปนี้ซึ่งก็คือโซนอีสานตอนบนเมื่อกี้นะครับก็ประกอบไปด้วยบึงกาฬ สกลนคร นครพนมชัยภูมิและนครราชสีมานะครับก็ยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับ ในส่วนของภาคกลางฝนฟ้าคะนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับโดยเน้นจังหวัดต่อไปนี้นะครับ กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงครามและสมุทรสาครนี่คือในส่วนของภาคกลางที่ต้องเฝ้าระวังนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ในส่วนของภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่โดยเน้นที่นครนายก จันทบุรีและตราดนะครับก็เฝ้าระวังนะครับในส่วนจังหวัดเหล่านี้ ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันเป็นภาคที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนถล่มหนักมากที่สุดในวันนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นจังหวัดเดิมๆที่ฝนตกหนักต่อเนื่องมา หลายรอบแล้วนะครับ ก็คือพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรังและสตูลนะครับ นี่คือในส่วนของ ภาคใต้ฝั่งอันดามันหรือว่าภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับโดยมี จังหวัดที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้แก่ชุมพรสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลาและนราธิวาสนี่คือในส่วนของภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับก็เป็นข้อมูลจากเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ แล้วก็เมื่อมาดูในส่วนพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกตามโมเดลของกรมอุตุวันนี้ภาคเหนือไม่มีภาคอีสานไม่มีภาคกลางไม่มีภาคตะวันออกไม่มีมีที่ภาคใต้นะครับ ภาคใต้ก็ตามการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับเฝ้าระวังวันนี้ก็คือ หนึ่งจังหวัดพังงานะครับสองภูเก็ต สามกระบี่ สี่ตรัง ห้าสตูลนะครับห้าจังหวัดนี้ก็ เฝ้าระวังนะครับก็เป็นพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของโมเดลฝนวันนี้นะครับแนวโน้มการเกิดฝนนะครับจากข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับเดี๋ยวมาวิเคราะห์ในส่วน พื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากในช่วงวันนี้นะครับ ก็ภาพรวมตอนเช้าตรวจเจอกลุ่มฝนอยู่แถวอีสานตอนบนนะครับแถว นครพนมบึงกาฬสกลนครนะครับแล้วก็ภาคตะวันออกตรวจเจอฝนอยู่ที่จังหวัดตราดแล้วก็จันทบุรีบางส่วนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูนะครับในช่วงสายวันนี้ พื้นที่ไหนมีโอกาสจะเกิดฝนนะครับดูโมเดลฝนนะครับ ก็วันศุกร์นี้นะครับศุกร์สิบเอ็ดนะครับ ก็ช่วงเช้ายังไม่มีฝนเท่าไหร่แต่พอช่วง บ่ายถึงค่ำก็จะเริ่มมีกลุ่มฝนเข้ามาประปรายเห็นนะครับแถวตะวันออกนะครับแล้วก็ วันนี้ภาคใต้น่าจะมีฝนมากกว่าเพื่อนนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระนองพังงากระบี่ภูเก็ตสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังนะครับ หาดใหญ่สงขลานะครับ รวมทั้งจังหวัดยะลานะครับในช่วง บ่าย ถึงค่ำมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับเช่นเดียวกับประจวบคีรีขันธ์นะครับ ตะวันออกก็จันทบุรีตราดระยองนะครับ นี่คือในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับ แล้วก็พอไปดูช่วงประมาณบ่ายนะครับบ่ายสองนะครับเนี่ยฝนเริ่มจะกระจายเข้ามานะครับในโซนนี้นะครับโซนเดิมนะครับที่เคยตก แม่ฮ่องสอนนะครับเชียงใหม่บางส่วนแม่สอดตากบางส่วนนะครับกาญจนบุรีราชบุรีนะครับมีโอกาสจะเกิดฝนได้นะครับพิษณุโลก แล้วก็ในส่วนของภาคตะวันออกก็จันทบุรีตราดระยองส่วนภาคใต้มีโอกาสจะเกิดฝนตกเยอะนะครับไล่ลงมาตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์นะครับ ชุมพร สุราษฎร์ธานีระนองพังงากระบี่ภูเก็ต นครศรีธรรมราชตรังพัทลุงนะครับสตูลสงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับก็วันนี้ภาคใต้มีโอกาสจะเกิดฝน มากกว่าเพื่อนนะครับ ก็ยังต้องเฝ้าระวังต่อในส่วนของโซนที่มีโอกาสจะเกิดฝนตกจังหวัดที่ได้ แจ้งไปเมื่อกี้นี้นะครับก็ยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับ แล้วก็มาดูช่วงนี้นะครับช่วงสี่โมงเย็นนะครับก็จะเห็นนะครับว่า จังหวัดที่มีโอกาสจะเกิดฝนก็ยังเป็นกลุ่มเดิมๆนะครับ แม่ฮ่องสอน ตากเชียงใหม่นครสวรรค์ ราชบุรีสวนผึ้งนะครับ ทองผาภูมิกาญจนบุรีหัวหิน แล้วก็แถว นครปฐมและกรุงเทพฝั่งตะวันตกก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้ในช่วงค่ำนะครับ ส่วนภาคใต้ถ้าดูจากโมเดลก็ มีแนวโน้มที่จะเกิดฝนตกได้หลายที่นะครับก็เกือบทั้งภาคนะครับในวันนี้ ก็ ในส่วนของภาคใต้เกือบทั้งหมดนะครับภาคอีสานก็อีสานใต้ทางด้านตะวันออกนี่ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังในส่วนของ แนวโน้มที่จะเกิดฝนตกได้ในช่วงค่ำนะครับ แล้วก็เมื่อไปดูในช่วงหัวค่ำนะครับฝนก็จะเริ่มนี้นะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับแล้วก็ภาคกลาง ในช่วงค่ำนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ กรุงเทพมหานครสมุทรสงครามสมุทรสาคร นครปฐมปทุมธานีนนทบุรี พระนครศรีอยุธยากาญจนบุรี ลพบุรีนะครับแล้วก็นครนายกปราจีนบุรีโซนนี้นะครับ ส่วนอีสานก็จะเป็นแถวอำนาจเจริญแล้วก็บึงกาฬนครพนมสกลนคร นี่คือกลุ่มฝนที่มีโอกาสจะตกคืนนี้นะครับเอ่อวันนี้นะครับ ก็เป็นภาพรวมนะครับของกลุ่มฝนในวันนี้แล้วก็เมื่อเช็คไปในช่วงรอบดึกนะครับ เมื่อเช็ครอบดึกนะครับก็จะเห็นนะว่านี่นะครับโซนนี้ยังมีโอกาสจะเกิดฝนนะครับ ปราจีนบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วนะครับแล้วก็ โซนนี้ก็จะเป็นจุดเดิมนะครับบึงกาฬนครพนมสกลนครนะครับก็ต้อง ยังคงต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องนะครับจังหวัดเหล่านี้ฝนตกแช่มาหลายวันในรอบก่อนนะครับ นี่คือในช่วงรอบดึกนะครับ แล้วก็ไล่ไปจนถึงเที่ยงคืนก็ยังนี่นะครับโซนอีสานตอนบนยังน่าเป็นห่วงนะครับ ที่มีแนวโน้มจะเกิดฝนตกต่อเนื่องได้อีกหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับอาจจะลงมาถึงมุกดาหารนะครับ แล้วก็อุบลราชธานีด้านตะวันออกนี่นะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงวันนี้นะครับวันศุกร์ที่สิบเอ็ดสิงหาคมนะครับ ก็ขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับแล้วก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ